The Legal Lens
วันนี้เรามากับ เอ่อ ฎีกาแบบเร็วๆ สั้นๆ แล้วกัน
ใช่ค่ะ ง่ายๆที่อยู่กับคนเราทั่วไป
ทั่วไปด้วยเหรอ
ทั่วไป เพราะว่า เพราะเราชอบดูดวงค่ะ พี่หลุยชอบดูดวงหรือเปล่าวันเนี้ย
อืม เป็นฎีกาเกี่ยวกับเรื่องดวงเหรอครับ
ใช่เกี่ยวกับ
ชอบไหมอ่ะ
อืม
ดูดวง ก็กลางๆแล้วกันครับ อืม
อันนี้เป็นบุคคลที่ไม่ชอบดูดวงนะคะ แต่ว่าถ้าดวงไหนไม่ดีเราก็จะดูใหม่
อืม ก็คือดูดวงแบบตามใจตัวเองเนาะ
ถ้าดวงไหนไม่ดีเราก็ดูใหม่สิคะ
เออ
เราจะไปยอมรับในดวงไม่ดีได้ไง
อา อา ๆ ๆ ถือว่าดีครับ ถือว่าพูดได้ดี เออ
<laughs> โอเค
อ่ะแล้วมาเข้าเรื่องกันเลยดีกว่าวันนี้แบบรวดเร็ว
ค่ะ
เป็นเรื่องเกี่ยวกับอะไร
ค่ะ ก็คือเป็นฎีกาที่ สี่ศูนย์เจ็ดห้า ปี สามสิบ นะคะสองห้าสามศูนย์
ครับผม
ในเรื่องนี้นะคะ เป็นเรื่องเกี่ยวกับคนที่ดูดวงเนี่ย ไปฟ้องแม่หมอค่ะ
คนที่ดูดวงไปฟ้องแม่หมอเหรอ
ใช่
โอ้ย ฟ้องทำไมก็ไม่พอใจหรือเปล่าเนี่ย อันนี้
มา มาเริ่มกันค่ะ
ครับผม
ในเรื่องนี้นะคะ โจทก์เนี่ย เขาฟ้องว่าเมื่อปี สองหก นะ ในเรื่องนี้จนถึงปีประมาณ
อืม
สองเจ็ด เนี่ย
อืม
ปี สองหก สองเจ็ด ก็คือ หนึ่ง ปีผ่านมาเนี่ย เขาบอกว่าเขาไปดูดวง แล้วแม่หมอบอกว่าเขาเนี่ยมีเคราะห์ มีเคราะห์ เขาจะต้องมีการยกค่าครู ก็คือมีการเสียค่าครูให้แม่หมอ แม่หมอจะสะเดาะเคราะห์ให้ ถ้าไม่เสียเนี่ย พ่อปู่เนี่ยก็จะมาเอาชีวิตใน สามวัน เจ็ด วัน
ไอ้หยา
นี่ ก็คือเขากลัวนั่นเอง
อืม
ทีเนี้ยคนดูดวงนะคะ ก็คือคนที่ไปดูดวงกับแม่หมอเนี่ย เกิดความกลัวว่าเขาจะตาย เขาจะมีเคราะห์ตามที่แม่หมอบอกหรือเปล่า เขาก็เลยเสียค่าขึ้นครูไป ยี่สิบห้า ครั้งนะคะ เรื่องนี้รวม หกหมื่น กว่าบาท
อืมอืม
เขาก็เลยไปฟ้องศาลว่าแม่หมอเนี่ยกรรโชกทรัพย์เขาทำให้เขาเกิด เกิดความกลัว
เฮ้ย อย่างนี้ก็ฟ้องได้เหรอ เพิ่งเคยได้ยินนะ
อ่า เขาก็เลยไปฟ้อง และเรื่องนี้นะคะ
อืม
ศาลชั้นต้นพิพากษาลงโทษแม่หมอด้วย
โอ้โห
อ่า
มา แล้วเหตุการณ์มันเป็นยังไง ทำไมแม่หมอถึงผิด ผิดอะไรลองมาวิเคราะห์กันไหมครับอืม
อืม อ่ะวิเคราะห์กัน ในเรื่องนี้นะคะ ทางคนฟ้องเนี่ยเขาฟ้องในเรื่องกรรโชกทรัพย์ว่าแม่หมอเนี่ย เอ่อ ประทุษร้าย หรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย ทำให้มีอันตรายต่อชีวิต ร่างกายเสรีภาพชื่อเสียง หรือทรัพย์สินของผู้ที่ถูกขู่เข็น
อืม
ในศาลชั้นต้นลงนะคะ ลงโทษว่าแม่หมอคนนี้กรรโชกทรัพย์ แต่ศาลอุทธรณ์เนี่ยค่ะ กับคำพิพากษาของศาลชั้นต้น บอกว่าแม่หมอคนนี้ไม่มีความผิดฐานกรรโชกทรัพย์
อืม
อ่า
อืม เดี๋ยวนะ ค่อยๆนะ ไม่มีความผิดฐานกรรโชกทรัพย์เหรอ
บอกว่า เอ่อ ศาลชั้นต้นบอกว่าแม่หมอคนนี้ใช้กำลังประทุษร้าย หรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย
อืม
อ่าเขาศาลชั้นต้นนะคะ มองว่าเรื่องนี้แม่หมอบอกว่า เอ่อ จะเอาพ่อปู่เนี่ย มาลงโทษเลยภายในสามวันเจ็ดวันเนี่ยเป็นการขู่เข็น
อืม ครับผม
ขู่นะคะว่าจะใช้กำลังประทุษร้าย ทำให้ทางคนดูดวงเนี่ย โจทก์เนี่ย ยินยอมให้เงินไป
เออ อา ๆ
แต่ศาลอุทธรณ์พิพากษากลับคำพิพากษาของศาลชั้นต้นบอกว่าเนี่ยมันไม่ใช่ความผิดฐานกรรโชกทรัพย์เรามาดูกันว่าศาลฎีกาศาลสุดท้ายของเราจะลงโทษทางแม่หมอคนนี้หรือเปล่าพี่หลุยคิดว่ายังไงเข้าองค์ประกอบความผิดไหมว่าแม่หมอคนนี้ใช้กำลังประทุษร้ายหรือเปล่าหรือขู่เข็นว่าจะใช้กำลังประทุษร้ายหรือเปล่า
อืม อา ถ้าคุณบอกว่าใช้กำลังไหม
อือฮึ
ไม่ แต่ขู่เข็ญว่าจะใช้กำลังไหม
อ่า
น่าคิดครับ
แม่หมอขู่หรือเปล่าว่าเนี่ยถ้าคุณจะ ไม่จ่ายตังค์ไม่จ่ายค่าขึ้นครูเนี่ย
อืม
ฉันจะให้พ่อปู่เนี่ย มาทำร้ายมาทำให้ตายภายในสามวันเจ็ดวัน
ขู่ครับ ผมว่าขู่
ทำให้เกิดความกลัวไหม
อะ ถ้าในเคสนี้
อ่า
เป็น กลัว
กลัวว่าเออถ้าไม่จ่ายค่าขึ้นครูไป
เออ
มันต้องตายภายในสามวันเจ็ดวันแน่นอนเลย
อืมไม่ไม่จ่ายค่าขึ้นครู ครูน่าจะมาขึ้นเราแทน เออ น่าจะมาน่าจะมาถึงบ้านเลย
<laughs> ก็คือณปีสามสิบนะช่วงนั้นมัน ก็คงยังไม่ ไม่เกิดการพัฒนาทางเทคโนโลยีเนาะก็คงเกิดความกลัววิทยาศาสตร์ยังไม่เกิดการพัฒนานะ
อืม อืมโอ้โฮ หลายปี หลายปี ยี่สิบ กว่าปี
อ่าเราจะไม่เกิดเลยมั้ง
อืม เออ ครับผม
นะช่วงนั้นแต่ศาลฎีกาพิพากษาในเรื่องนี้นะคะ
อืม
พิพากษาไม่ลงโทษเป็นยกฟ้องจำเลยนะคะเรื่องนี้
อืม
ศาลฎีกานะคะมองว่าความผิดฐานกรรโชกทรัพย์นะคะจะต้องเป็นการข่มขืนใจโดยใช้กำลังประทุษร้ายหรือขู่เข็นว่าจะทำอันตรายต่อชีวิตนะคะ
ทำไมล่ะครับ? อืม
ต้องมีการขู่เข็นแต่การกระทำของจำเลยนะคะก็คือแม่หมอเนี่ย เป็นเพียงการทำนายดวงชะตา
เฮ้ย
ว่า ถ้าผู้เสียหายเนี่ยไม่จ่ายตังเนี่ยก็จะเกิดเคราะห์ ผู้เสียหายกำลังมีเคราะห์นะ ถ้าไม่จ่ายเงินค่ายกครูค่าขึ้นครูเนี่ยพ่อปู่จะมาทำร้ายเป็นการทำนายดวงชะตาในอนาคตอ่าในเรื่องนี้ศาลฎีกามองว่าไม่ใช่การกรรโชกทรัพย์เพราะว่าเอ่อการกระทำความผิดดังกล่าวเนี่ย ที่บอกว่าผู้เสียหายกำลังมีเคราะห์ให้สะเดาะเคราะห์โดยเสียค่าเงินขึ้นครูค่ายกครูให้แก่จำเลยเนี่ย
อืม อืม
หาใช่เป็นการขู่เข็นตามความหมายของการกรรโชกทรัพย์ไม่
อืม
อ่าแม้ข้อเท็จจริงนะคะจะขู่ว่าถ้าไม่ให้เงินจะให้พ่อปู่เนี่ยมาทำอันตรายผู้เสียหายทางไสยศาสตร์
ครับผม ครับ
ผู้เสียหายเนี่ยจึงยอมให้เงินก็เป็นเรื่องที่ผู้เสียหายเชื่อตามคำทำนายว่าจะมีเคราะห์ไม่ใช่กลัวคำขู่เข็นของจำเลยเอง
อืม
ก็คือไม่ได้เชื่อตามคำขู่ของแม่หมอที่แม่หมอจะมาทำร้ายนะแต่เป็นการเชื่อว่าพ่อปู่เนี่ยจะมาทำร้าย
อืม อ๋อ ไอ้จ๋า แล้วพ่อปู่ใครล่ะเนี่ย
อ่าพ่อปู่คือใครอะเนี่ย
นั่นคือเรื่องของเรื่อง พ่อปู่ใครล่ะครับเนี่ย
ใช่ ใช่ในข้อนี้ในเรื่องนี้นะคะจึงไม่เข้าหรือไม่ครบองค์ประกอบความผิดฐานกรรโชกทรัพย์นั่นเอง
อ
อ่าแสดงว่าพอพี่หลุยเนี่ยไปหาพระอาจารย์หรือว่าไปหาใครที่บอกว่าพี่หลุยจะมีเคราะห์นะคะถ้าไม่จ่ายเงินค่าขึ้นครูค่ายกครูเนี่ยพี่หลุยจะไปฟ้องเขาเรื่องกรรโชกเนี่ยไม่ได้แล้วนะเพราะว่าในฎีกาเรื่องนี้ศาลมองว่าไม่ใช่การกรรโชกทรัพย์นะคะทุกคน
ืม อืม อืม อื
ดังนั้นนะคะการดูดวงมีความเสี่ยงเสมอผู้ดูดวงโปรดระมัดระวังในการดูดวงนะคะ
ม ย้ำนะครับว่าอันนี้ฎีกาเก่าแล้ว น่าจะมีอันใหม่ๆมาไหม
<laughs> อาจจะมีเรื่องใหม่ๆมาแล้วก็ได้อาจจะมีการฟ้องเรื่องใหม่มาแล้วต้องไปดูรายละเอียดในเรื่องนั้นแต่ว่าณปีสามสิบเนี่ยการดูดวงไม่ใช่การกรรโชกทรัพย์เป็นการยินยอมพร้อมใจในการมอบทรัพย์นั้นให้เราไม่เชื่อเราก็ไม่ต้องไปดูดวงเราไม่ต้องไปยกค่าขึ้นครู
อืม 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 ถ้างั้น อี พี หน้าอาจจะมีไหมครับ คราวหน้า
อาจจะนะคะเดี๋ยวหาฎีกาสนุกๆมาเล่า
อ่า ที่มันเกี่ยวกับเรื่องประมาณนี้แล้วกัน เออ
ไสยศาสตร์กลัวหรือเปล่า
ไม่กลัว
อืมแต่
แต่ว่าในผมออกความเห็นหน่อยนะ คือ คือดูดูแปลกๆจริงๆนะ
ได้ได้
จาก จากณปีตอนเนี้ย
ค่ะ
อืม มัน มันแปลกตรงที่ว่าทำไม มัน มันดูขู่อะ แต่ว่าสรุปคือไม่ได้ขู่ เขาไม่ได้บอกว่าจะขู่อะ
อ่าก็คือถ้าคุณไม่ยกค่าครูพ่อปู่จะมาทำร้ายนะพ่อปู่จะทำให้เสียชีวิตอันตรายเลยนะ
อืม เออมันดูยังไงก็ขู่อะ แต่ว่าศาลก็ยังบอกว่าไม่ขู่ ผมก็เลยคิดว่าในบริบทปีนั้นน่าจะ
อ่า
เออ น่าจะแตกต่างออกไปจากตอนนี้แล้วกัน
อืมก็คือทางคุณหลุยยังไม่เห็นด้วย
อืมใช่ครับ
มองว่าถ้าถ้ามาใช้ในปีนี้ปีหกแปดปีนี้ความหมายลักษณะอาจจะเปลี่ยนไปก็ได้
อืม ใช่ครับอืม
ใช่ไหมอ๋อ
ต้อง อี พีหน้าแล้ว ถ้าอาจจะต้องยกเรื่องอะไรอย่างนี้มาเติม
ได้ค่ะได้ค่ะ
อืมโอเค วันนี้สั้นๆเนาะ
โอเค ใช่ค่ะ
เออ มาสั้นๆ แบบ but effective มากๆ ขนหัวลุกเลย อืม กับการที่เพิ่งรู้ว่า โอ้ เราอย่างนี้ไม่ได้ มาทำอย่างนี้ไม่ได้นะอืม
ค่ะ ในวันนี้ก็พอกันกัน
โอเค นั้นก็เจอกัน อี พี หน้านะครับสั้นๆ
โอเคค่ะบ๊ายบายนะคะ
Simmino ho oh ho do go go.